ก่อนรับชมฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้าพัน ไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวเรือทั้งหมดในเกมนี้นะท่านผู้ชมทั้งของเติมและของฟรีนะเว้ยโอเคถ้าใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรือใน map Brookhaven นี้ยังไงก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเรือแต่ละลำมันจะสวยขนาดไหนมันจะเท่ขนาดไหนมันจะมีความสามารถพิเศษอะไรกันบ้างแล้วก็หรูหราหมาเห่าสักแค่ไหนโอเคไปดูกันเลยนี่เป็นไงตอนนี้ผมอยู่เรือส่วนตัวโคตรใหญ่ไปไปดูกันเลย Block Buck Bro เว็บซูม ไอ ดี ไก่ตัน Roblox map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท มีโอกาสได้เผาวีซีด้วยนะ และไอเทมโหดระดับพระกาฬอีกมากมาย โคตรเจ๋ง และมี ไอ ดี ไก่สุ่มเพชร map Anime Adventure ราคาเริ่มต้นที่ เก้า บาท มีโอกาสได้ mythic ด้วยนะ คุ้มจัดถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมก่อนจะไปดูเรือลำแรกของเราขอเดินทางแป๊บหนึ่ง <laughs> เดินทาง โอ้ไม่จะไล่ไปตั้งแต่เรือฟรีแล้วก็เรือ game pass นะท่านผู้ชมจัดไป ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างแต่ละลำโอ้ไม่ฉันอยู่ทะเลทางนี้ เวลา spawn เรือต้อง spawn ในน้ำนะเวียนกับ spawn ตรงนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชมเราต้องมา spawn เขตสีฟ้านะ ถ้าใครยังไม่รู้เว้ยในพูดจริงๆนะมาลำแรกผมจะพามาดูเรียกว่าอะไรวะเจ็ตสกีสีเขียวนะ ถ้าของฟรี สามารถเพิ่มความเร็วได้เท่าไหร่เจ็ดสิบเลยเหรอหรือผมมีพรีเมียมหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะหรือมันเพิ่มได้ห้าสิบห้าวะถ้ามีพรีเมียมมันจะใส่อะไรได้บ้างทำให้ไฟลุกก็ได้เงี้ยอันนี้มีพรีเมียมนะท่านผู้ชมเอาออกเอาออกแมวให้ปล่อยควันได้ด้วยเหรออันนี้นอกเรื่องถือว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะท่านผู้ชมแบบน่าจะนั่งได้สองคนนะ สำหรับเจ็ตสกีอันนี้นะสีเขียวมะนาวประมาณนั้นเป็นสีได้ปะวะเป็นสีได้นะแต่อันนี้น่าจะพรีเมียม ถ้าไม่พรีเมียมก็สีประมาณนี้อืมก็ก็เท่ถือว่าเท่ดีนะขี่สีไหนก็ได้นะท่านผู้ชม มันไม่ได้อยู่ที่สีมันอยู่ที่คนขับใช่ไหม <laughs> มันอยู่ที่แต่มัน ขับขึ้นบกไม่ได้นะ <laughs> น่าจะมีบั๊กอะไรซะหน่อย เนี่ยมันชนเว้ยมันขับขึ้นไม่ได้ <laughs> ผมรู้ว่าใครหลายๆคนอาจจะอยากเอาไปขับบนบกใช่ปะก็ถือว่าดีพลิ้วดีขับแบบ ชิวๆใช่ไหม นั่งได้สองคนนะไม่ได้เราจะมาดูลำต่อไปกันเลยก็ถือว่าพลิ้วดีอันนี้ท่านผู้ชม อยู่ไหนแล้วเรือไปหมดไหนหมดเนี่ยลำต่อมาจะเป็นผมจะเรียกว่าเรือใบแล้วกันนะผู้ชมก็ถือว่าเป็นเรือที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะเรือใบนี้นั่งได้สองคนเหมือนกันแต่แต่เพื่อนนั่งในนี้ได้หรือเปล่ายืนน่าจะยืนไปด้วยกันได้นะยืนไปให้เฉยประมาณนั้นก่อนจะไปขี่อารมณ์แบบตกปลาได้ปะ มีธนูเงี้ย <laughs> ยิงปลาเงี้ย ถ้าแบบนี้มีปลาน่าจะดีนะท่านผู้ชมนี่ก็ตกปลาหรือเปล่าเนี่ยตกปลาเออขี่เรือไปตกปลา เรือลำนี้มันพลิ้วหรือเปล่านั่นก็น่าจะพลิ้วนะอันนี้ผมเพิ่มความเร็วเป็นเจ็ดสิบไง ถ้าไม่เพิ่มมันก็น่าจะไม่เร็วเท่าไหร่เอาความเร็วแบบปกติดิ เอาสักห้าสิบก็ได้ ไม่เร็วมากเออก็ถือว่าเป็นเรือที่ทีที่เท่เหมือนกันดูเรียบๆนะขาวๆถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนสีแหละเป็นสีแดงเงี้ย มันก็น่าจะแดงแต่เรือ แต่ขับขึ้นเกาะตรงนี้ได้นะเกาะจะมีทั้งหมดสามเกาะนะท่านผู้ชมนะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่ามันมีมาใหม่นะมีทะเลโซนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันแล้วก็ map มันก็จะกว้างขึ้นอะไรประมาณนั้นถ้าสีเดิมมันนี่ก็จะสีขาวแบบเนี้ยเรือที่สวยผมชอบมากเรือสำเภาเว้ยแต่ถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ถ้าใบนี้มันพัดไปตามลมนี่น่าจะดี <laughs> อันนั้นก็สมจริงเกินไป ไม่แน่ผมพูดไปผู้พัฒนาเขาอาจจะไปทำให้มันดีให้มันพัดได้ก็ได้ไม่ใช่ละ <laughs> ล้อเล่นนะ เออถือว่าเป็นเรือสำเภาแต่มันดูเกะกะนะอันเนี้ยเนาะเหมือนกระดาษอะไรบังหน้าหรือเปล่าอันนี้ผมคิดไปเอง <laughs> ล้อเล่นนะท่านผู้ชมแซวเล่นก็จะประมาณนี้เรือลำนี้ก็ขาวๆเรียบหรูดีนะเรือใบผมเรียกว่าเรือใบแล้วกันผมก็ไม่รู้ว่าชื่อจริงๆมันเรียกว่ายังไงนะ มามาดูกันต่อไปนี่จะเป็นสปีดโบ๊ทหรือเปล่า เรือลำนี้เป็นเรือที่ผมชอบ น่าจะชอบนะ แต่เดี๋ยวเราไปรอดูเรือ game pass ว่ามันจะเป็นยังไงนะก็เป็นเรือปกติ ที่มีความสามารถพิเศษอันนี้น่าจะนั่งได้หกคนนะท่านผู้ชม แต่ผมชอบบอร์ดตรงนี้เว้ยมันนั่งหันหน้าคุยกันเงี้ยแบบเรานั่งอยู่กับเพื่อนแล้วคุยกันเงี้ยใช่ปะ เนี่ยเป็นไง โคตรเท่เลยแล้วก็ตรงท้ายเรือนี่เราจะสามารถมีเขาเรียกว่าเรือกล้วยหรือเปล่า เนี่ยแต่มันหน้าตาไม่เหมือนกล้วยเลยแต่มันสีเหมือนกล้วยใช่ผมเลยเรียกเป็นเรือกล้วย มันจะสามารถลากคนไปได้เวลานั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเออ โคตรเท่เลยนะเว้ย ที่นั่งถ้าถ้ารวมอันข้างหลังลากน่าจะนั่งได้ทั้งหมดแปดคนนะรวมคนขับ ข้างหลังมันนั่งได้สอง ตรงคนขับมันจะมีจุดเขียวๆบอกอยู่แล้วแหละตำแหน่งคนขับมันดูไม่ยากแล้วก็จะมีพวงมาลัยใช่ไหมเออตำแหน่งคนขับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน เรือลำเนี้ยโคตรชอบเลยไหนผมลองเปลี่ยนเรือลำนี้เป็นสีส้มดิ เนี่ยเป็นไงสีมันกับกล้วยข้างหลังข้างหลังคล้ายๆกันก็ได้อะ <laughs> ถ้าเพิ่มแบบเร็วๆแล้วเอาไปพิมพ์กอไก่บ้าเลยแต่แบบพลิ้วกว่าเดิมเงี้ยเปลี่ยนสีเรือดิ เน่เป็นไง ลากเพื่อนข้างหลังนะท่านผู้ชมนะ <laughs> หรือว่าเป็นเรือแบบ ปาร์ตี้สังสรรค์ได้เลยทีเดียวก็ไม่ไม่ใช่สังสรรค์เดี๋ยววะ สังสรรค์มันต้องเป็นเรือแบบสำราญใช่ปะเรือยอชต์อันนี้มันเรือแบบลุยๆหน่อยใช่ไหมลุยๆเลยเออแบบใครชอบผาดโผนอะไรก็ว่ากันไปแบบขี่ขึ้นแบบเนี้ย คนข้างหลังก็จะร้องกรีดแอ๊ะ <laughs> อะไรไม่รู้ <laughs> ชีวิตจริงผมเล่นแล้วแบบโอ้โห แต่ผมก็ได้พูดไปในคลิปนั้นแล้วแหละใช่ไหมเวลาเขาเรียกว่าอะไรวะมันตกจากอันเนี้ย ไม่รู้ว่าผมผมถึงกับเป็นหวัดเลยน้ำเข้าจมูกอะไรเงี้ยคนขับเรือเขาจะเบรกแรงๆแล้วอันนี้มันจะสะบัดไงมันไม่เหมือนในเกมนะในเกมเชือกมันแข็งๆใช่ปะ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันจะแกว่งมันจะเหวี่ยงใช่ไหมเออประมาณนั้นแหละแต่ชีวิตจริงเขาน่าจะ ถ้าที่ที่ผมเคยไปเล่นนะเว้ยเขาเอาเจ็ตสกีลากเอานะเขาไม่ได้ถึงกับเรือแบบนี้ลากเอาหรอกเจ็ตสกีก็ลำแรกที่ผมได้พูดไปประมาณนั้นแหละแต่เรือลำนี้ก็ถือว่าเป็นเรือที่มีความสามารถพิเศษดีนะท่านผู้ชมมัน สามารถคลิกเอาไอ้เรือกล้วยข้างหลังออกมาได้ประมาณนั้นหรือว่าเป็นเรือที่มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะที่เป็นของฟรีไปเออแต่ไม่ใช่ว่าลำอื่นไม่ดีนะก็ดีอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูลำต่อไปลำต่อมานะพวกแก ก็คือเรือเนี้ยอันนี้จะเป็นเรือสำหรับเรือตำรวจเปลี่ยนสีได้ปะวะเฮ้ยเรือตำรวจเปลี่ยนสีได้เออแต่นี่เป็นของพรีเมียมนะที่เปลี่ยนสีแล้วก็เปิดหวอได้นะนี่จับโจรทางทะเลแต่กดตรงนี้มันเป็นอะไรวะน่าจะเปลี่ยนเป็นเรือแบบอย่างอื่นนะท่านผู้ชมเป็นเรือหลายประเภทนะนี่เรือในอำเภอเงี้ยนี่อันนี้จะเป็นเรือทหารตำรวจอืมเป็นสีเขียวเขียวทึบๆหน่อยนะที่นั่งน่าจะนั่งได้หกเหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็ข้างหลังตรงนี้นั่งได้วะตรงนี้น่าจะนั่งไม่ได้นั่งได้สี่อ๋อโอเคโอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นเรืออะไรได้อีกวะอ้าวรูปมือหายยังไงกดตรงนี้อันนี้เป็นเรือนี่ก็จะเป็นเรือทหารอีกแบบหนึ่งใช่ไหมสีเทาๆหน่อยเนาะแต่มันก็พลิ้วดีนะท่านผู้ชมอันนี้ผมวิ่งความเร็วปกตินะก็จะมีไฟกระพริบแทบจะทุกอันเปลี่ยนได้อีกปะวะอันนี้ก็จะเป็นเรือตำรวจอันแรกเออน่าจะเปลี่ยนได้ประมาณสี่แบบนะท่านผู้ชมสำหรับใครชอบอาชีพตำรวจทหารนายอำเภออะไรประมาณนั้นอืมอันนี้เป็นเรือทหารอีกแบบหนึ่งนี่เรือรบขั้นเทพ
Wow!
นั่งได้โคตรเยอะนะตรงท้ายน่าจะนั่งไม่ได้นี่ขับอย่างเงี้ยขับตรงเนี้ย <laughs> ขับอย่างงี้เออใครๆก็น่าจะรู้นี่เล่นมุมมองนี่เหมือน feel ออกรบเลยเล่นเกมยิงกันอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นผมชอบอย่างหนึ่งเลยมันมีที่ดับเพลิง <laughs> เออน่าจะมีเรือดับเพลิงด้วยเนาะที่เป็นเรือแบบนักดับเพลิงโดยเฉพาะนะอันนี้มันเป็นเรือทหารเว้ยฉีดน้ำได้แบบโอ้โหแบบดูดน้ำมาจากใต้เรือหรือเปล่าแล้วก็ฉีดเงี้ยแล้วก็มีปืนด้านหน้านะท่านผู้ชมเนี่ยมีปืนเราสามารถยิงปืนได้ดูดิโคตรแรงดูดิตุ้ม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 เออว่ะอย่างเท่เลยหน่วยรบพิเศษมาแล้วอะไรก็ว่ากันไปเออลืมเปลี่ยนสีลำนี้ได้ป่ะวะเรือขาว <laughs> ของเติมทำได้ทุกอย่างไหนลองโอ้ยกอไก่อีกแล้วในกดเรือนี่เป็นเรือซิ่งนี่เรือทหารเหรอเงาไม่รู้จะซิ่งไปไหนนี่ได้ยินเสียงเครื่องนิดหน่อยนะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่าผมเปิดเสียงเกมเบาโอ้ไม่แต่ผมชอบอย่างเดียวเลยชอบปืนเว้ยแต่ถ้าเราจะเดินไปยิงปืนต้องเดินแบบนี้เหรอโอ้ไม่ฉันเสียวเหลือเกินฉันกลัวตกน้ำได้ไงตกแล้ว ถ้าปรับทิศทางได้น่าจะดีนะท่านผู้ชมปรับทิศทางไม่ได้นี่เสียดายอยู่เสียดายมากๆเลยปรับทิศทางไม่ได้ลบทิ้งไปซะนี่หายไปซะต่อมานะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาดูเรือ game pass ด้วยก็คือมันต้องซื้อเอาสองร้อยเก้าสิบเก้าหรือเปล่าวะสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นี่มันจะได้เรือทั้งหมดประมาณหลายลำอยู่นะเจ็ดแปดลำหรือเปล่าที่แรกผมก็นึกว่ามันได้น้อยเว้ยเนี่ยเดี๋ยวกดซื้อไปเลยแล้วกันมันมันกดซื้อยังไง <laughs> นี่เหรอนี่ไงสองเก้าเก้ากดซื้อไปพอหรือเปล่าว่า Robux โอเคผมได้ซื้อไปละไหนมาดูลำเรือแต่ละลำมันเป็นยังไงวะ โอ้มีเจ็ตสกีอันนี้ด้วยเหรอ ว้าวสีแดงอันนี้ตูดจะแหลมๆเลยนะ อันนี้จะบอกนะนั่งได้สามคนเหรอน่าจะนั่งได้สองเลยมั้งใช่ปะนั่งได้สองคนเนาะมีความสามารถอะไรอีกปะน่าจะไม่มีน่าจะขี่เท่เหมือนกัน มันต่างจากของฟรียังไงวะผมผมเปรียบเทียบกันดิอันนั้นตูดแหลมอ่ะฮะมันก็หน้าตาไม่ได้ต่างกันเนี่ยใช่ปะอ๋อแต่อันนี้มันจะแบบเบาะเทางี้อันนั้นเบาะดำอันนี้มันจะตูดแหลมกว่าอ๋อ อ๋อเสียตังค์อีกแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ถือว่าสวยดีเป็นของเติมมาเนาะ ใช่ปะอันนี้ล่ะสีน้ำเงิน อันนี้จะดูหรูหรากว่านะ เออความเร็วความแรงความเท่เออหน้าตาก็ไม่ได้ต่างกันมาก กับของเติมแต่ของเติมมันก็จะเด่นกว่านิดหน่อยนะประมาณนั้น เปลี่ยนสีก็เออก็เท่อีกแบบนะคุ้มอยู่ผมว่าสำหรับสองร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้แค่น้ำจิ้มเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อไปอันนี้รีวิวรีวิวเร็วไปปะ ยังไม่ได้พูดถึงไหนเลยใช่ปะ ต่อมาเรือเรือใบอีกแล้วโอ้โห ลำใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอพวกแกเออท่านผู้ชมผมเกินคาดนะเนี่ย คนขับจะอยู่ท่านท้ายเหมือนเรือนั่นนะโอ้โห เรือใบอะไรวะเนี่ยโจรสลัด ผมน่าจะผักสลัด ฉันชอบกินผักสลัด นั่งได้กี่คนวะนั่งได้ นั่งได้สี่คน ตรงนี้ก็น่าจะนั่งได้หรือเปล่าไม่ได้ตรงนี้ล่ะมันทำจุดไว้ทำไมเนี่ย นี่เดินชิวๆเออว่ะได้อยู่นะท่านผู้ชมมันลำใหญ่ดีถือว่าคุ้มดีนะ เป็นอะไรที่แปลกตามากแต่คนไม่ค่อยเห็นมาทะเลกันนะผมก็งงเหมือนกันผมเข้ามาเล่นในเซิร์ฟอยู่หรือคนเขาไม่ค่อยชอบมาทะเลเงี้ยส่วนมากเขาจะอยู่แต่ในเมืองนะกลางสี่แยกแถวน้ำพุอันนั้นเห็นบ่อยมากแต่หลังๆมาพออัปเดตทะเลมาไม่ค่อยเห็นมีคนมาทะเลเลยมีผมชอบมาทะเลอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าทำอะไรคนเดียวมาทะเลมันเหงามาอยู่กับเราดีกว่าเงี้ย <laughs> ผมอยู่คนเดียวอยู่ทะเลไม่ใช่อะไรหรอกเวลาผมมาอยู่ทะเลอยู่คนเดียวผมมาหาความลับมาหาตู้เซฟเพื่อมันมีอะไรหรือว่าเรือมันลำใหญ่ๆดีอยู่ท่านผู้ชมขี่ขึ้นแบบนี้ได้ปะน่าจะได้เฮ้ยเป็นไงโคตรเท่เลยใหญ่เกินแต่ก็โอ้ยคว่ำไปนู่นเลยเวรกรรม นึกว่าเรือดำน้ำดูมุมเนี้ยต่อมามาดูสปีดโบ๊ทเหมือนเดิม speed เฮ้ยอันนี้อันนี้อย่าบอกนะเป็นเรือกล้วยเออกดไปปุ๊บเซอร์ไพรส์เอา bug เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา เดี๋ยว spawn ใหม่ก็ได้ขี่ไป ในในลองกดอันนี้มาดิ ไอเรือนี้มีท่อสามท่อด้วยตรงเนี้ย เอ้าหน้าตามันของฟรีท่านผู้ชมแค่เรือไม่เหมือนกันเฉยๆแต่ถ้าเราเปลี่ยนสีอันเนี้ยไอไอท้ายเปลี่ยนด้วยป่ะเออเปลี่ยนด้วยเว้ย แต่ของฟรีถ้าเปลี่ยนสีเรืออันอันท้ายไม่เปลี่ยนด้วยนะ อืม เรือกล้วยเราโอ้ไม่อันนี้นั่งได้กี่คนสามสองเหมือนเดิม น่าจะนั่งได้สองสปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ท เงี้ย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  เฮ้ยใช้ได้นี่หว่าพวกแก หน้าเรือโคตรยาวเลยนะท่านผู้ชม เล่นมุมมองนี่นี่เห็นไหมมันจะมีกระจกตรงนี้ด้วย ถือว่าเท่ลูลามาเห่ากันเลยทีเดียวมันก็ถือว่าดีนะ สีใหม่ดิสีแดงๆอมชมพูเงี้ยอือเป็นไง หรูหราแต่ spawn ผมแนะนำนะ spawn แล้วขี่มาก่อนเดี๋ยวมันไป bug ตรงหินอีกเวรกรรม ไอ้นี่ติดหินโอ้โหไอ้ไอ้อยู่ท้ายเฮ้ยเฮ้ย เรือหรูอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่ง spoil สิยังไม่ถึงคิว เพราะว่ามันมีเรือลำนี้อยู่เฮ้ยเฮ้ยไม่ฉันไม่เห็นแกอย่าเพิ่ง spoil เดี๋ยวเราจะมาดูไปทีละลำเฮ้ยพวกกูแกขี่มาโหคนดูเขาก็เห็นหมดสิ ยังไม่เซอร์ไพรส์เลยเรืออันลำนี้ผมว่าจะเอาไปพูดลำสุดท้าย <laughs> เอาเอาแล้วมาขี่ชนฉันเฉยเอา ไอ้นี่เรืออะไรเนี่ยโอ้ว้าวเท่เหลือเกิน รอบาดใจฉัน อันนี้นั่งได้กี่คนจะบอกนะนั่งได้สองเรือยานอวกาศ อะไรของแกเนี่ยมาชนทำไมฮู้ฮู เพิ่งมาชนฉันขอรีวิวเรือลำนี้ก่อน อันนี้ถือว่าเป็นเรือที่น่าจะหน้าตาแปลกที่สุดแล้วนะในในแมปเนี่ยณตอนนี้ชื่อว่าเรืออะไรผมจะเรียกว่าสปีดโบ๊ทเหมือนเดิมแล้วกันถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะถ้าใครรู้ชื่อเรือเนี่ยแกจะมาขับชนฉันทำไมเนี่ยข้อหาก่อกวนย้ายเซิร์ฟซะมันนั่งได้กี่คนวะ ข้างใน ข้างหลังนั่งได้ปะข้างหลังไม่ได้ โหเรือแบบใหญ่นั่งได้สองคน <laughs> เฮ้ยมันนั่งได้สองคนจริงๆนะท่านผู้ชมเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยแต่มันหน้าตาเท่อย่างเดียว ขี่ขี่กับสาวเงี้ยขี่กับเพื่อนคนหนึ่งเออ ขี่กับฟงกับแฟนหรือถ้าโสดก็ขี่คนเดียว <laughs> เออจะขี่กับใครก็ขี่ไปเถอะ <laughs> ก็ถือว่าเท่ดีนะท่านผู้ชมมันมันหน้าตาแปลกน่าจะแปลกที่สุดแล้วมั้ง ต่อมาจะเป็นเรือเรือลาดตระเวนตำรวจว้าวว้าว ว้าวโคตรเท่เลยตรงนี้ก็นั่งได้ด้วย เดี๋ยวผมขอลองขับก่อนเลยอันดับแรก เดี๋ยวขอเร่งความเร็วเลยนะท่านผู้ชมผมชอบความเร็วเว้ย นี่เป็นไง ผมเรียกว่าเรือลาดตระเวนแล้วกันที่จริงมันเรืออะไรก็ไม่รู้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ได้ ตรงนี้นั่งได้นะโอ้โหทางนี้เอาไปทำไมแบบเปลืองมากเลยท่านผู้ชมน่าจะเอาเบาะนั่งมาไว้ให้หน่อยเนาะ ตอนนี้นั่งได้ห้าละน่าจะนั่งได้หกที่นะที่เหลือก็ให้เพื่อนมาเดินเล่น <laughs> เพื่อนตำรวจของเราออกออกล่าออกล่าบ้าเลย ออกลาดตระเวนเนี่ยเออ เออลองเปิดวอดิไปกระพริบโคตรเท่เออเรือลาดตระเวนลำนี้ก็ถือว่าสุดยอด จัดไปมันเท่หมดแหละผมว่า โหดูดิการควบคุมอะไรเต็มเลยนึกว่าไฟเตาแก๊ส <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นไหนมาดูลำต่อไปเฮ้ยอันนี้เรือทหารเนี่ยแบบโอ้โห spawn ตรงนี้ไม่ได้ spawn ตรงนี้โอ้โห มันเรือรบขั้นสุดยอดเลยอันนี้มีปืนหันได้ปะหันไม่ได้อีกแหละ เฮ้ยปืนโคตรโคตรโคตรรัวเลยครับผู้ชม ตุ้ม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  ไอ้ตรงนี้ขึ้นไปเดินเล่นได้ปะ <laughs> obby obby map กระโดด ขอลองขับกันแล้วกัน ปืนด้านหน้ายิงได้ปะ ถ้าเราคลิกยิงปืนตั้งแต่ระยะนี้ได้ปะ น่าจะได้เฉย โอ้ลำแบบใหญ่เลย น่าจะเปลี่ยนประเภทไม่ได้นะ เปลี่ยนได้ปะ ให้เป็นเรืออย่างอื่นเงี้ย เป็นหน่วยอื่นอะไรได้ปะไม่ไม่ได้นะ โอ้เรือรบขั้นสุดยอด ปืนอันนี้ปืนใหญ่นะท่านผู้ชม โอ้โหเรือแบบลำแบบ มหึมา สุดยอดเลยท่านผู้ชมดูดิโอ้โห เป็นอะไรที่น่าสนใจ ถือว่าเท่ดีนะ ไปดูลำต่อไปเลยดีกว่าเว้ย ถือว่าเป็นเรือรบที่โอ้มันมันดูดูดันดีเว้ย เหมือนเหมือนแมปพวกสงครามอะไรก็ว่ากันไป ต่อมาเรือลำสุดท้ายของเรา ผมก็ชอบเลยนะ มันเป็นเรือที่แบบมันเหมือนบ้านเคลื่อนที่เลยนะผู้ชม แล้วก็รอบข้างมีกระจกกั้นไหม มีปะ อ้าวไม่มีด้านนี้ไม่มี แต่ด้านข้างตรงนี้มีกระจกนะ ไม่สามารถเดินทะลุได้หรือเปล่านี่ไง เออ ขับเรือ โอ้โหแบบเรือเคลื่อนที่แบบโรงแรมสุดหรูรีสอร์ทอะไรก็ว่ากันไปนอนตรงนี้เลย <laughs> ท่านอน โอ้มันนั่งได้กี่คนเนี่ย อันนี้สองโอ้โหน่าจะอยู่ได้เป็นสิบคนยี่สิบคนเลยนะ อันนี้นอนอาบแดดนะผู้ชม โอ้ my god มีไฟด้วยเปิดไฟทำไมปิดได้ไหมเปลืองไฟเหลือเกิน นั่งนี่เป็นไง นั่งริมทะเลชิวๆกินข้าวแต่ตอนนี้ข้าวไม่มีเหลือแต่เกลือกับพริกไทย <laughs> เอ้ยโคตรเท่เลยว่ะ โอ้ไม่ โอ้โหนั่งชิวๆได้เลยในอาบดงอาบแดดนะผู้ชม เออผมลองเปลี่ยนสีเรือดิถ้าเปลี่ยนเป็นสีอื่นมันจะเป็นยังไงวะเฮ้ยตรงนี้รู้สึกว่ามันมันเหยียบไม่ทะลุเฉย เนี่ย แนวไหนวะ <laughs> ช่างมันเถอะไม่เป็นไรลองเปลี่ยนสีเรือดิถ้าถ้าเราเปลี่ยนสีเรืออันอื่นเปลี่ยนด้วยปะ อ๋อมันจะเปลี่ยนแต่แบบโครงสร้างบางส่วนนะผู้ชมเออก็ถือว่าดีนะน้ำเงินตัดกับขาวแบบขาวตัดกับดำเงี้ยเห็นปะหรูหรา โคตรเท่ไม่มีใครเท่เกินนี้แล้วโอ้โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ใจเย็นใจเย็น โอ้โหโคตรหรูหราเลยท่านผู้ชมผมชอบมาก เนี่ยเออ โอ้โห นั่งได้หลายคนนะอันนี้แบบมามาทั้งเซิร์ฟก็ยังได้นะผู้ชมแบบปาร์ตี้บนเรือเงี้ยเออใช่ป่ะผมว่าเติมเนี่ยน่าจะคุ้มดีนะมันมันมันเท่ดี <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงมันหรูหราดีนะผู้ชมเออ ชอบชอบชอบมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการพูดถึงเรือทุกลำแล้วก็มีเรือ game pass กับเรือฟรีนะผมว่าก็ เรือ game pass มันก็จะเออมันของเติมนะมันก็จะดีกว่านิดหน่อยนะมีเรือพวกเนี้ย เนี่ยอันเนี้ย ที่น่าจะคุ้มที่สุดละแล้วก็มีเรืออันเหลืองนี่ผมว่ามันเท่ดีแล้วก็เรือรบต่างๆแล้วก็เรือเรือใบขาวๆเนี่ยเออถือว่าโคตรคุ้มมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าใครมีความคิดเห็นกับเรือพวกนี้ยังไงก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันเดี๋ยวผมจะไปอ่านดูโอเคโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปเร็วไปเร็ว